สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิว My Passport SSD จากทาง Western Digital นะครับ ไอตัวที่อยู่ในมือของผมนี้ ไอตัวเนี้ยคือ SSD แบบ external external ไปเป็น USB นั่นแหละครับ เป็น USB Type C เป็น USB Type A มันมีหัวแปลงอยู่นะ โดยตัวของมันก็คือนี่สีแดงตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ และไอตัวนี้มีขนาด1เทราไบต์นะครับ หรือ 1,000 กิกนั่นเอง สิ่งที่จะมาแนะนำกันวันนี้คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการสร้างคอนเทนต์พกพาแบบรวดเร็ว แล้วก็สะดวกในการใช้งานเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอธิบายนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าว่ากันโดยลักษณะงานเวลาผมจะออกไปทำ Video Content เอางานไปตัดต่อข้างนอกนอกสถานที่ ผมไม่สามารถพก footage จำนวนมหาศาลเนี่ยใส่ในโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวทั้งหมดได้ เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ บางทีอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้กล้อง Panasonic Lumix G9 อย่างเงี้ยมันถ่ายเป็นวิดีโอ 4K 60 คือมันเป็นกล้องที่เหมาะเพื่อการนั้น มันไม่ใช่กล้องถ่ายยาว มันก็ต้องถ่ายสั้นๆ ไปถ่าย vlog ข้างนอก แล้วก็ได้ความละเอียด 4K 60 มา หรือจะเป็นกล้องเล็กที่เป็นความละเอียด Full HD 60 ก็ได้ อย่างเช่น G100 แบบเนี้ย ไม่ว่าจะด้วยความละเอียดไหนนะครับ เวลาเอาเราออกไปถ่ายข้างนอกเนี้ย มันจะต้องใช้พื้นที่สูงพอสมควร ซึ่งปกติเวลาเราออกไปตัดงานข้างนอกด้วยโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กเนี่ยตัดความละเอียด Full HD ได้สบายอยู่แล้วนะครับ 4K ก็แล้วแต่สเปคโน้ตบุ๊กไปนะ ไม่ได้ก็ทำ proxy ข้อมูลตรงส่วนนั้นผมก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้ฮาร์ดดิสก์ external คือจะไม่ได้เอาลงคอมไม่ได้ก๊อปลงคอมหมดอะเพราะว่ามันเปลืองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยมันจะให้ SSD มาในลักษณะที่จำกัดประมาณว่า 500 กิก 250 กิก อะไรทำนองเนี้ย แล้วคุณก็ค่อยไปเพิ่มเอาเองทีหลัง หรือจะมีบางตัวก็ใส่2เทราไบต์1เทราไบต์มาให้อันนี้แล้วแต่ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือผมก็จะมีฮาร์ดดิสก์แบบเนี้ย อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ 3.5 มิล เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุน ซึ่งก็ไว้เก็บข้อมูล ข้อดีคือราคาถูก ข้อเสียคือไม่ค่อยสะดวกเลย เพราะว่ามันจะต้องใส่กับไอตัวบล็อก external ของมัน แล้วก็ต่อไฟเลี้ยง เนี่ย2เทราไบต์1เทราไบต์เนี่ยแค่ไม่กี่พันนะครับ ข้อเสียคือมันช้า มันช้าแล้วไม่สะดวกคือสมมติผมพกโน้ตบุ๊กไปนั่งที่คาเฟ่ เราจะต้องเอา external hard disk มาต่อ USB เข้าโน้ตบุ๊กถูกไหม แล้วเราจะต้องหาปลั๊กอีกหนึ่งอันวกขึ้นมาเสียบปลั๊กเพื่อให้มีไฟเลี้ยงไอ้ 3.5 มิลไม่ work แล้วเวลาเรียกใช้งานมันช้าด้วย ถามว่าตัดได้ไหมมันก็ตัดได้แหละบนฮาร์ดดิสก์แบบนี้ก็ตัดได้นะ แต่เวลาเรียกใช้งานมันจะหมุนก่อนรอบนึงอ่ะ มันจะต้องหมุนก่อนอ่ะถึงจะไปเจอไอ้ไฟล์ที่เราจะถ่ายอ่ะซึ่งไม่สะดวก มันก็เลยเป็นที่มาของการใช้ SSD ในการเพิ่มพื้นที่ อย่างที่ผมใช้เนี่ยคือเป็น SSD M.2 อย่างเงี้ยครับ NVMe speed สูงมากนะครับ แล้วก็ไวด้วยนะครับ ข้อเสียคือราคามันจะสูงกว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุน ข้อดีคือมันไวแล้วมันใช้พลังงานต่ำนะ ลักษณะของไอ้เจ้า Western My Passport SSD ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับไอ้เจ้า SSD พวกนี้เลย SSD ย่อมาจาก Solid State Drive นะ NVMe PCI Express อะ speed แบบ PCI Express นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยความจุอยู่ที่1เทราไบต์ความเร็วในการอ่านนะครับ 1,050 เมกะไบต์ต่อวิ ความเร็วในการเขียน 1,000 เมกต่อวินะครับเมกะไบต์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วย USB Type C ตรงนี้ USB Type C อันเนี้ยเป็น 3.2 Gen 2 นะครับ ซึ่งเขาก็จะแถมไอ้สายแปลงมาให้เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม สายตัวนี้นะครับก็เป็น USB Type C เหมือนกัน แล้วเขาจะมีอะแดปเตอร์แปลงเป็น Type A มาให้นี่คือ Type C ไป Type A แล้วเวลาใช้เราก็ต่อเข้ากับ ไอ้ SSD ลูกเนี้ย แค่เนี้ยแล้วก็ไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนี่ยมันใส่ไอ้เจ้า SSD พวกเนี้ยเข้าไปเยอะๆ ไม่ได้สล็อตมันจำกัดนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ external SSD ในการโยนงานเข้าไปแล้วก็เอาไปตัดงาน ในการที่เราจะ backup ข้อมูล โยนงาน ส่งงาน หรือแม้กระทั่งทำงานบนฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ก็ทำได้ ซึ่งมันเป็นงานประจำของผมอยู่แล้วที่ผมจะต้องใช้ไอ้เจ้า external SSD เนี่ยทำ คือ
มันหมดยุคที่จะใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ๆ แบบ 3.5 นิ้วแบบนี้แล้ว
นะครับ หรือต่อให้เราจะใช้ฮาร์ดดิสก์
แบบ 2.5 นิ้ว
ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กที่ความเร็วในการหมุนน่ะไอตัวนี้ 7,200 รอบ มันเยอะใช่ไหมมันก็เลยต้องใช้ไฟเลี้ยง ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊ก
2.5 นิ้ว
มันไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยง แต่ความเร็วรอบในการหมุนมันก็ต่ำมันก็ช้ากว่าตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ สรุปก็คือไม่สะดวกคำตอบในยุคนี้ก็คือก็ใช้ external SSD นี่แหละ มันไวนะครับ มันคล้ายๆกับ Handy Drive Flash Drive คือเสียบไปปุ๊บ สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องลงไดวง driver ใดๆทั้งสิ้น เสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ตัวที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเขาเรียกเป็น metal design นะครับผมต่อสายก่อนนะครับ มีสีให้เลือกอยู่ประมาณ 4 สีนะครับ มี blue มี gold มี grey มี red นะครับ อันนี้ขนาดเล็กมาก เบาพกง่าย คือขนาดเล็กกว่าฝ่ามือผมอะแล้วก็เบามาก ความยาวก็คือ 10 เซนติเมตร กว้าง 5.5 เซนนะครับ หนายังไม่ถึงเซนเลยนะครับ 0.9 เซนเอง สังเกตพื้นผิวมันจะดูเลื่อมๆหน่อยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้มันจะเซาะเป็นร่องเป็นร่องคลื่นเหมือนลมที่ทะเลทรายนะครับ สวยดี แล้วก็ตรงนี้สกรีนว่า Western แล้วก็ตรงสันเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีรอยต่ออยู่นิดนึงนะครับนี่รอยต่อตรงสัน อันนี้สีแดง สีแดงดูในกล้องอาจจะดูเหมือนสีส้มนะ ถ้ามันสะท้อนแสงคนละมุมมันก็จะมองเห็นเป็นสีส้มแหละ แต่ว่าตาผมเห็นเป็นสีแดงนะครับ เหมือนในกล่องนี้เลยนะ เอาราคาไปก่อนนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ขนาดที่ผมแนะนำให้ซื้อนะก็คือมี 500 กิก มี1เทราไบต์แล้วก็มี2เทราไบต์ตัว 500 กิกราคา 3,090 บาท ตัว1เทราไบต์ก็คือตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยอยู่ที่ 5,490 บาท ตัว2เทราไบต์จะอยู่ที่ 9,890 บาทนะครับ ทุกตัวรับประกัน Western Digital เนี่ยประกันศูนย์นะครับ 5 ปีนะครับ ถูกออกแบบมาให้ทนทานแข็งแรงนะครับ รองรับการกระแทก ตามสเปคก็คือตกจากที่สูงเนี่ยคือ 1.98 เมตร ได้สบายไม่เป็นไร ถ้าอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือหมุนเล่นได้เลยนะครับ เบาด้วยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย กระเทาะไป อ่ะจบข้อมูลเบื้องต้นเดี๋ยวไปทำการทดสอบกันอ่ะทีนี้มาดูตอนใช้งานจริงๆนะครับไอ้เจ้า SSD ตัวนี้ก็ใช้ไม่มีอะไรยากนะครับก็คือสายแปลงที่เขาให้มาและสาย USB สั้นๆเนี้ยเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กปุ๊บ แค่นี้มันก็จะขึ้นมาละอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย SSD My Passport ตัวนี้นะครับคลิกขวาดูความจุ1เทราไบต์นะตอนนี้ใช้ไปแล้ว270กิกนะครับแล้วก็เหลืออีก660กิกข้างในนี้ผมก็มีไฟล์เอาไว้ทดสอบอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยทดสอบกันเอาทดสอบแบบ basic ก่อนเลยก็คือทดสอบความเร็วก่อนก็ได้อ่ะเปิด Crystal Disk Mark ขึ้นมาอันนี้เป็นโปรแกรมทดสอบความเร็วซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นค่ามาตรฐานที่เขาชอบ test กันนะด้านซ้ายเนี่ยคือจำนวนครั้งที่ทดสอบนะครับอาจจะทดสอบสัก5ครั้งก็ได้แล้วก็ปริมาณข้อมูลที่ใช้ทดสอบนะครับ GI นี่คือกิกะนะครับ MI นี่คือ million นะครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่สมมติ1กิกนะครับแล้วก็ไดเราก็เลือกนะครับเป็นได D ได D เราเสียบเข้าไปได2เป็นได D นะครับหน่วยข้างหลังเป็นเมกะไบต์นะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกทดสอบเป็น sequence ก็คือเรียงตามลำดับสองอันบนเป็น sequence นะครับแล้วก็อันล่างจะไม่ได้เรียง sequence แต่จะเรียงเป็น random ความละเอียดที่ 4K นะครับแต่เนี้ยไม่ต้องไปสนใจเรามาดูค่า read ค่า write ของแต่ละการทดสอบกันโดยการกด all ไปทีเดียวเลยนะครับ ผลก็คือจะเป็นแบบนี้ ปาบจังหวะเนี้ยถ้าเกิดว่าดู status ดีๆนะครับผมเปิด Task Manager ขึ้นมาดูแถบ Performance จะสังเกตว่าดิสวิ่งเต็ม 100% นะครับนี่เห็นไหมวิ่งเต็ม 100% เพราะว่ากำลังถูกใช้งานอยู่ Speed Read นะครับ 1038 ก็ตามสเปคเขาเลยนะคือ 1050 จบการทดสอบแรกไปแล้วเริ่มการทดสอบที่ 2 ก็จะวิ่งขึ้นใหม่อีก 100% เนี่ย read speed ก็คือตรงนะครับอันนี้ 600 กว่าใช่ไหมเมื่อกี้มันก็คือวิ่งตรงนี้ประมาณ 600 กว่าก็เดี๋ยวไล่เรียงดูทีละค่าจริงๆการทดสอบแบบนี้มันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรวะยิ่งถ้าเกิดเราทดสอบบ่อยมันก็คือการ burn อายุการใช้งานมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าสมัยนี้นะครับ SSD เราไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วนะฮะอ่ะเสร็จแล้วนะครับก็ speed read write ก็คือตามสเปคนะครับส่วน sequence อื่นๆแล้วก็ random 4K อื่นๆก็ผลตามนี้เลยนะแต่เนี้ยมันเป็นแค่ผล test ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันจริงๆว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยผมใช้ยังไงนะครับหรือทุกคนใช้ยังไงทีนี้ใน SSD ตัวเนี้ยผมใส่ข้อมูลเข้าไปละข้อมูลที่ในนี้จะมีก็คือไฟล์วิดีโอที่ผมจะใช้ตัดต่อสมมุติว่าเป็น Canon อันเนี้ยเป็นไฟล์วิดีโอ 4K 60 นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะที่ผมใช้ตัดต่อเนี่ย มีทั้งหมด 3 กล้องเวลาผมถ่ายงานเนี่ยผมจะถ่ายอยู่หลายกล้องเพื่อเอาไปตัดสลับนะครับแล้วถ้าเกิดได้ความละเอียดที่ 4K เนี่ยไฟล์มันก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรดูเนี่ยฮะ detail นะครับ 3840 คูณ 2160 แล้วก็ frame rate คือ 60 เฟรมนะครับ bitrate ก็คือ 1,500 kbps เลยหนักมาก ไฟล์เดียวนะครับ 10 กิกนะครับ 10.3 กิก ไฟล์เนี้ยแค่ประมาณ 10 นาทีนะครับ 10 นาที 10 กิก ก็คือแม่งนาทีละกิกเลยอะโหดมากทั้งโฟลเดอร์เนี้ย 4K 60 ความจุอยู่ที่ 109 กิกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองก๊อปดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะก๊อปงานไอ้เครื่องเนี้ยไฟล์ 4K 60 ลงคอมถ้าจะไปตัดต่อนะครับก๊อปลงมาที่หน้าจอเลยนะครับปึ๊บ speed ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ 700 กว่าๆเลยนะครับ คือ อ่ะมันไม่ถึงพันอะแต่ว่าคือได้ขนาดนี้คือไวมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนก็รอไปเหอะ 20 30 40 เมกนะครับ สูงสุดก็แค่100กว่าๆนะครับ อันนี้คือขึ้นประมาณโอ้โห6 700 แล้วก็ไวมากนะครับ อันนี้คือ100กิกนะ ที่เขาเขียนอยู่เนี่ยคือประมาณ 2 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ100กิกนะครับ โดยที่ระหว่างตอนที่เราก๊อปเนี่ยมันจะไม่มีจังหวะหน่วงที่เราจะต้องหมุนจานเลยนะคืออธิบายนิดนึงคือผมก็จะชอบไปเปรียบเทียบกับฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะเพราะว่าราคามันถูกกว่าถ้าเทียบกับราคาต่อพื้นที่ ซึ่งราคาต่อพื้นที่เนี่ย1เทราไบต์ของฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยแค่ประมาณพันต้นๆ แต่ตัวนี้ 5,000 กว่าบาทนะครับ คือแพงกว่ากันประมาณ 3-4 เท่า แต่ speed ของไอ้เจ้าจานหมุนน่ะเวลาคุณก๊อปใช่ป่ะ มันจะมีเสียงหมุนสักรอบนึงก่อน คือจะรอ คือมันไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยทันที มันจะรอหมุนแป๊บหนึ่งแล้วมันถึงจะขึ้น speed เป็น100เมกแต่เนี้ยมันเป็น SSD ใช่ไหมครับ มันก็เลยจะ access เข้าถึงข้อมูลได้ไว แล้วก็จะก๊อปข้อมูลไวตาม speed นี่นะ คือถ้าตาม speed ก็คือไม่ค่อยตกอ่ะ คือตกมานิดนึงแล้วก็นิ่งๆ ยาวๆเลยนะครับ นิ่งๆ ยาวๆเลย เนี่ยก๊อปข้อมูลมันก็จะไวแบบนี้ อ่ะก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้คือไฟล์ความละเอียด 4K นะครับ ทีนี้ความละเอียด 8K ดูบ้าง ถ้าความละเอียด 8K เนี่ย อันเนี้ยผมถ่ายช็อตสั้นๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแค่8กิกกว่าๆเองไม่ได้เยอะนะครับ คือส่วนใหญ่ก็เป็นไฟล์วิดีโอแหละ สมมติจาก100กิกเหลือ8กิกบ้างอ่ะ8กิกใช้เวลาก๊อปเท่าไหร่ความละเอียด 8K ดูดิ700 กว่าๆใช้เวลา 10 วิ คือไวโคตรแล้วก็นิ่งๆ ยาวๆเลยครับ นิ่งๆ ยาวเลยปรื๊ดเสร็จ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ความละเอียดธรรมดาดูล่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็นความละเอียดแค่ Full HD อันนี้ทั้งโปรเจกต์ผมเลยนะครับ ซึ่งจะมีบาร์มี footage ที่เป็นวิดีโอที่ผมนั่งคุยเรื่องกล้อง 3 ตัว vs กันตัดสลับ 2 กล้อง เดี๋ยวจะเปิดโปรแกรมให้ดูด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวจะก๊อปโปรเจกต์นี้ลงมาเปิดให้ดูปุ๊บ Copy แต่เนี้ยความละเอียดแค่ Full HD นะ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 36.5 กิก ดูสิใช้เวลาเท่าไหร่ก๊อปวางปุ๊บ โอ้ อันนี้ Full HD ใช้เวลา 45 วิที่มันเขียนอยู่ตรงนี้นะ speed ก็คือ 700 กว่าเมกขึ้นไปนะครับ คือผมไม่ได้มายเลยนะว่ามันจะไม่ได้ถึงพันนะครับ คือ 600 700 นี่คือแม่งไวโคตรๆแล้ว อ่ะ ไวมาก เรียกว่าถ้าเกิดเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ย speed ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียด 4K เป็น 2K เป็น 8K คือความเร็วก็จะประมาณ 6-700 เมกอะครับ สบายๆ ไวๆ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ 3D บ้างล่ะ อันนี้เป็นไฟล์ 3D ของ Cinema 4D นะครับ ซีนคลองพุทธของผม แล้วก็จะมีไฟล์ 3D ที่เป็นโปรเจกต์ของ Maya นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ 2 นี้ที่มันไม่ใช่ .mp4 .mov อะไรบ้าง ลองดูเอา Maya ก่อนแล้วกันนะปาล์ม CGI นะครับก๊อปมาเลยปุ๊บ ทั้งหมด 16 กว่ากิกนะครับ คือปริมาณไฟล์เนี่ยมันเยอะมาก มันมีทั้ง texture มันมีทั้งไฟล์ scene.mb มีไฟล์ cache มีไฟล์สารพัดอื่นๆ คือมันมีหลากหลายไฟล์ มันไม่ใช่ไฟล์ .mp4 นามสกุลเดียว ช่วงระหว่างอ่านไฟล์เยอะๆเนี่ยมันก็จะตกหน่อย พอมันเหลือแต่ไฟล์โมเดลหนักๆนะครับ speed มันก็จะขึ้นมาที่ 700 นะครับ แล้วเวลามันไปเจอสารพัดไฟล์อื่นๆเนี่ย มันก็จะใช้เวลา access ไฟล์นิดนึง อ่ะ จังหวะนี้ก็มี speed ตกไปบ้างโหตกลงมาเหลือหลักเมกหลัก 2 เมก3เมก คืออาการตกแบบนี้มันคือในกรณีที่ในโฟลเดอร์นั้นนะมีนามสกุลไฟล์อยู่หลากหลายเยอะโคตรๆนะครับ แล้วมีปริมาณมหาศาลด้วย .proxy .res .cs .hd อะไรเต็มไปหมด สุดท้ายลองไฟล์ซีนคลองพุทธนะครับ ของโปรแกรม Cinema 4D นะ ข้างในนี้ก็คือจะมีไฟล์ texture เนี่ยเยอะสุดเลย เยอะมาก แล้วก็ไฟล์โมเดลที่มีอยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ อ่ะ property ดูสิ ความละเอียดแค่กิกเดียวเองปุ๊บวาง เสร็จในพริบตาจบ ต่อมาทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราตัดต่อบน SSD เนี่ยทำได้ไหมนะครับ ตอนนี้ SSD ผมเนี่ยต่อเข้ากับอยู่กับโน้ตบุ๊กนะ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรเจกต์จาก SSD ตัวนี้แล้วก็ตัดบนนี้เลย อ่ะ เริ่มจากเข้า My Com นะครับ แล้วก็ มาที่ My Passport นะครับ โปรเจกต์ที่ผมจะเปิดก็คือ โดยเริ่มจาก basic ก่อน โปรเจกต์ Full HD ตัดงานวิดีโอคอนเทนต์ทั่วไปนะครับ เปิดด้วยเวกัสเหมือนเดิม ก็จะโหลดไฟล์แล้วก็search ไฟล์ที่มันหายก่อนเพราะว่าผมย้ายเครื่องนะครับ ปกติอะ search แป๊บเดียว ปุ๊บ เจอบาร์เจอซอส yes to all ไป โลโก้โลโก้อยู่ในนี้หมดแล้ว โอเค โอเค เนี่ย จากนั้นมันก็จะรีอ่านไฟล์ใหม่นะครับปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย คือไวมาก อันนี้โปรเจกต์ที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ โดยการย้ายใส่ SSD มาตัดบนคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เนี่ย คือไวมาก ทีนี้ลอง play ดูนะโอ้โหตอนนี้คือไม่มีกระตุกเลย
มาด้วย High Resolution Mode ก็คือการทำ
อะ
Photo Stacking ซ้อนนะครับ
เนี่ยไม่มีกระตุกเลย
ถ่าย Slow Speed ไปนะครับอ่ะ
อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็น Good Preview ดูสิ ความละเอียดของโปรเจกต์นี้นะครับ ดูนะครับปุ๊บ คลิกขวา Property Media ความละเอียดเป็น1920คูณ1080นะครับ อยู่ตรงนี้นะ frame rate ก็คือ 60 เฟรม อ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนโปรเจกต์เป็น Full HD 1080p แล้วนะครับ
ทุกๆ 4 วิเราได้ภาพซ้อนก็ได้นะครับ
นี่คือตัดบน SSD
ถ้าเกิดว่า
คือเราสามารถ ขยับเคลื่อนย้ายไปทางไหนเนี่ย ย้ายไปย้ายมาตัด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ปึ๊บปึ๊บย้ายไปย้ายมา แล้วก็กด Play Preview
แต่ G95 มีโปรไฟล์
ได้แบบลื่นๆไม่มีกระตุกเลยนะครับ
มาให้
แล้วดูระหว่างตอนที่เราตัดต่องานอยู่นะ
นะ ไอตัวเนี้ย ก็คือเอาไปใช้ได้ยืดหยุ่นมาก
SSD เนี่ยอยู่นี่ได้ดี
G95 โปรไฟล์ V-Log L มาให้
คือ
ปกติโปรไฟล์ V-Log L เนี่ยจะมีตั้งแต่ G5 ขึ้นไปนะ Gen 5 Gen 5
มันวิ่งแค่นี้เองนะครับวิ่งน้อยมากคือไม่ได้กินสเปคอะไรเลย ใช้แต่ CPU ตอนประมวลผลอันนี้คือความละเอียดแค่ Full HD 60 เฟรม
S1 ยังไม่มีนะครับ S1 ต้องถ้าเกิดเป็น G9 เนี่ย
per sec
body เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น G85 กับ
เอาไปตัดสลับ 2 กล้องใส่เทคใส่เสียง 2-3 layer อยู่แค่นี้สบายนะครับ เวลาเปลี่ยนซีนจากตอนที่ผมนั่งพูดอยู่เงี้ยแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นซีนของ
สิ่งที่มัน บน G95 คือ
กล้องที่มัน close up อยู่เงี้ย
G95 จะมีพื้นผิวที่ขรุขระมากกว่า
ก็ไม่มีกระตุกนะครับดูดิ
พื้นผิวตรงส่วนมันขรุขระมากกว่า G85 นะครับ
ปุ๊บก็คือตัดมาเลยแล้วก็ play preview ดูลื่นๆ
ว่า
ก็สามารถตัดได้ง่ายแล้วก็ลองกลับไปที่ผมกล้องกลางปุ๊บก็ลื่นๆ
ต่างกว่ากันเลย แล้วก็ดูจากภายนอกอาจจะไม่ต่างนะครับ แต่ว่าเครื่องบนตรงนี้
ไม่มีสะดุดนะครับงั้นโปรแกรม Vegas ที่ความละเอียด Full HD จบไป ผมลองเปิด Vegas ขึ้นมาใหม่ ทีนี้ลองความละเอียด 4K ดูบ้างนะครับ 4K ที่ผมมาใช้เนี่ยคือ 4K 60 นะครับ ไฟล์ทั้งหมด ไฟล์ 4K 60 นะครับ ลากเข้าไปในนี้ ปืด yes อันนี้ให้ import วิดีโอตาม resolution เดิมของมันเลยนะ กด yes ไปปุ๊บ นี่ก็มาละ นี่คือความละเอียดวิดีโอนะครับ ตัวปุ๊บ 3840คูณ2160 นะครับ 30 เฟรม ไอ้กล้องนี้ 30 เดี๋ยวนะ ไอ้กล้องไหน 60 กล้องนี้หรือเปล่า ดูหน่อย ปุ๊บ กล้องนี้ 60 เฟรม 3840คูณ210 60 เฟรมนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 3 กล้องนะก็คือมีมุมบนด้วย ไอ้มุมบนนี้ก็ 60 เฟรม 3840คูณ210 60 เฟรม ลอง play ดู ปุ๊บ ปรับเป็น preview แบบ auto ดูก่อน อ่ะ ปุ๊บ
แน่นอนนะครับ ก็คือตัว CF Express Card Reader ตัวนี้
คือตอนนี้ preview ลื่นๆนะครับ ลื่นๆ อ่ะ ขอดูสเปคหน่อยสิ คือ
ร้อยกว่า
SSD ที่แทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ตอนใช้ความ ละเอียด 4K หรือว่าพอมันเป็น
Card Reader
SSD เนี่ย Access Memory มาอะไรมันก็จะไวนะครับ Access ข้อมูลเข้าถึงไว Play เข้าถึงไว ผมไปกด Play ตรงไหนของตัวคลิปก็คือได้ลื่นๆหมดนะครับ ไม่กระตุกนะครับ เนี่ยมาตรงนี้ก็ไม่กระตุก
ไม่ แต่สามารถไปได้เยอะกว่า
ตรงนี้ก็ไม่กระตุก
R5 ครับผมด้านใน
ดูการเคลื่อนไหวก็รู้นะ อย่างเงี้ยไม่ กระตุก
Weather Seal ทั้งตัวนะครับ Weather Seal ทั้งตัว
เลื่อนมาตรงนี้ก็ไม่กระตุก เลื่อนมาตรงนี้ก็ไม่กระตุกลื่นๆ
แล้วก็ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้ง
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขของ
จะมีเสียง
CPU การ์ดจอเมนบอร์ดอะไรเนี่ยไม่ตันแล้วนะ ไม่ไปคอขวดที่ตัว CPU หรือการ์ดจอนะครับ
ข้างหน้าเลนส์มันก็จะเขียนนะครับ 2405
เพราะสเปคตัวนี้มันเหมาะกับการตัดต่อนะ
RF เนี่ย
อันนี้เพื่อจะ
FCL
test ฮาร์ดดิสก์ผมก็เลยจะต้องหาสเปคคอมที่มันเหลือเฟือขนาดนี้มา
อยู่บ้าง มีปุ่มปรับ A manual ปกติธรรมดาแหละ อยู่ที่
นะ
1,300 Mbps
เนี่ยระหว่างที่ผมเปิดตัวใหม่ปุ๊บมันก็จะมีวิ่งขึ้นไป100แป๊บเดียวนะครับ วิ่งขึ้นไป100แป๊บเดียวไปอยู่สักจุดนี้นะ แล้วผมกด play ปุ๊บ
ตัวเมาส์เป็นสแตนเลส 1 2 3 4
โอ้มันไม่วิ่งแล้วอะมันไม่วิ่งแล้วแปลว่ามันสร้าง cache เสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายความละเอียด 4K 60 ตัดได้สบายนะครับ ใน layer ที่มันไม่ได้เยอะมาก layer เดียว2 layer ทำนองเนี้ย เพราะว่าตอนตัดเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ทรัพยากรของ SSD สักเท่าไหร่แต่จะไปใช้ของ
น่าจะบริหารจัดการให้มันแบบมี อยู่ทางขวาได้
GPU มากกว่านะ
แต่น้อยแบบกล้องมันนับ
แล้วก็แรมด้วยนะครับแรมด้วย
แล้วอ่ะมันจะไม่ one hand
อ่ะ ต่อไปผมลองเอาไฟล์ความละเอียด 8K มานะครับ 8K นี่ยังอยู่บน SSD อยู่นะ ปุ๊บ ลากเข้ามาเลยใน Vegas ปืด ลากเข้ามาปุ๊บ เปลี่ยนโปรเจกต์เป็น 8K แล้วมันก็จะใช้เวลา Import เข้ามาเนี่ยสักหน่อยนะครับเนี่ยมี 5 ไฟล์ 8K นี่ไฟล์ใหญ่มากนะครับ ดูจังหวะที่ Import SSD วิ่งไหม คือ SSD ไม่ได้ใช้ตรงส่วนนี้สักเท่าไหร่ แต่ใช้ CPU หนักมากนะครับ ตอนนี้กินไป 83%คือจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ CPU ละ CPU กับ RAM ถ้า CPU กับ RAM เหลือเนี่ยความละเอียดสูงเนี่ย SSD เนี่ยเหลือเฟือนะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอมัน Import เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลอง Play Preview แล้วลองตัดกันดูง่ายๆอ่ะ Import เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ลองมาดูตอน Play นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า CPU จะ Play ไหวหรือเปล่านะครับ ลองกด Play ดู เฮ้ย Play ไหว Play ได้ เห็นไหม Play ได้ เพราะว่าตอน Preview เนี่ย อันเนี้ย Vegas มัน auto ให้เหลือแค่ 2K นะครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญก็คือตอน Play Preview ดู status SSD แทบไม่วิ่งเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันถูกเขียนมันถูก cache ไว้ในเครื่องหมดแล้วนะครับ ดังนั้นการตัดต่องานนี่สบาย สิ่งที่มันจะเต็มไปเรื่อยๆเนี่ยคือพวกแรมนะครับ ตอนนี้กินไป 30 กิกแล้วนะครับ CPU ก็ค่อนข้างหนักช่วงต้นๆนะ ก็สามารถเอาไปตัดต่องานได้ อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไฟล์ความละเอียด 8K นะครับ ไฟล์ดู media นะครับ ดู 8192 คูณ 4320 นะครับ 30 frame per sec นะครับ ไฟล์ความละเอียด 8K นะ เนี่ยไม่ว่าจะกดอันไหนปุ๊บ กด play ดู จะสังเกตว่า SSD เนี่ย เหลือๆเลยคือแทบไม่วิ่งเลยนะครับอ่ะไฟล์วิดีโอความละเอียด 8K จบไป ทีนี้เดี๋ยวมาลองโปรเจกต์อื่นกันบ้าง สมมุติว่าถ้าเป็นไฟล์ CG ไฟล์ CG ของน้องปาล์มนะครับพามารีอ่ะ อันนี้ผมเปิดจาก SSD เลยนะ เป็น Autodesk Maya เปิดขึ้นมา จังหวะที่เปิด SSD วิ่งยังไง SSD ก็วิ่งไปแป๊บเดียวนะครับ 20 10 เมกอย่างเงี้ย แล้วก็ ออกมาเป็นไฟล์ 3D อ่ะ พอ Import เข้ามาหมดปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ ลองไปวิวอื่นสิ Perspective View ปุ๊บ ก็สามารถทำงานได้ลื่นๆเห็นไหมครับ นี่ไฟล์โมเดลนะ ซึ่งโมเดลเนี่ยอ่ะผมก็สามารถจับลากปุ๊บ ลากนู่นลากนี่ แล้วก็ย้ายไปย้ายมาได้หมดนะครับ เพราะว่าโมเดลนี้มันเป็นโมเดลที่ไม่ได้ High Polygon มาก แต่ว่าจัดตกแต่งอะไรไว้สวยงามเน้น texture แล้วก็จัดแสงนะครับอ่ะสรุปแล้วก็คือสามารถเปิดมาทำโมเดลแบบ low polygon ตรงนี้ได้นะครับ สบายๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของการ drop test กันดูนะครับ เนื่องจากเขาเคลมไว้ว่าประมาณ 2 เมตรใช่ไหมครับ 2 เมตร เดี๋ยวผมขอลดระดับของโต๊ะเนี้ย ไประดับต่ำสุดเลย เดี๋ยวจะลองโยนให้ดู อันนี้มันเป็นโต๊ะไฟฟ้านะ ผมสามารถปรับให้มันต่ำๆได้ เพราะว่าพื้นข้างล่างนี้ผมเป็นพรมนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ drop มันจะไม่กระแทกอ่ะผมถอดออกมา อยู่ในสภาพนี้นะ ถ้าตีซะว่าตัวผมเนี่ยสูงสักประมาณ 175 เซน 2 เมตรก็จะประมาณเนี้ย2 เมตรก็คืออยู่เหนือหัวผมแล้วอะแล้วพื้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นไอ้พื้นสีเขียวเนี่ยเป็นกระเบื้องนะครับ ก็ลองโยนดูนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ คือ แน่นอนพอโยนไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอยบุบอยู่แล้วดูพอโยนไปแล้วเนี่ยมันจะมีรอยบุบอยู่แล้วนะเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมโยนบุบไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลอ่ะผมว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นรอยบากที่มันจะสามารถแยกกันได้อยู่ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่ามันกระแทกสูงๆแบบนี้บ่อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะง้างออกมาได้นะครับเนี่ยจะง้างออกมาได้ที่มันเป็นร่องเนี้ยแต่เมื่อกี้ผมโยนให้ดูแล้วนะประมาณ3รอบนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณตรงเนี้ย ตกไปแบบนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเสียบ USB ดูไฟล์ข้างในกัน นี่นะครับคือเสียบ USB ปุ๊บ My Passport ได้ดีเนี่ยผมก็ยังติดนะครับเนี่ยยังติดอยู่เหมือนเดิมเนี่ยถอดออกปุ๊บ ได้ดีหาย เสียบเข้า ปุ๊บ ได้ดีมาคือไม่มีปัญหาอะไรคือมันตกกระแทกอะไรได้แบบนี้เลยนะ แต่ว่าอันนี้คือการจงใจแกล้งนะครับไม่ใช่ว่าคุณเอาไปปาโยนลงพื้นนะการก๊อปไฟล์อ่ะเหมือนเดิมนะครับผมลองก๊อปอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วกัน A14 VSG 95เนี่ยจะมีไฟล์ Full HD อยู่ ปุ๊บก๊อปลงมา ปื้อ speed ยังอยู่ที่700เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังวิ่งนิ่งๆเหมือนเดิม เห็นไหมไม่มีปัญหาอะไร ก๊อปไฟล์ 4K ของ Canon ลงมาปุ๊บ replace ปื๊ดเนี่ย100 กิกวิ่งเท่าเดิม ทุกอย่างปกติ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับไอ้เจ้า Western ตัวนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆมันก็คือเป็นเหมือนแบบอุปกรณ์พกพาเอาไว้เก็บข้อมูลเอาไว้ย้ายข้อมูลเอาไว้สำรองข้อมูลย้ายเครื่องหนึ่งไปเครื่อง2แบบไวมากๆนะครับคือบางทีเนี่ยสตูของผมเนี่ยมันจะมีอยู่ชั้น1จนถึงชั้น3ซึ่งเราถ่ายงานชั้น1เราอยากจะโอนข้อมูลลงมาชั้น3หรือว่าถ่ายงานจากชั้น2ลงมาแล้วก็จะมาเปิดดูที่ชั้น1คือระบบแลนมันก็มีแต่ระบบแลนมันไวไม่สู้ไอ้ตัวนี้ผมใช้ SSD ตัวนี้เสียบก๊อปข้อมูลไปก๊อปไฟล์วิดีโอ 4K ไปเอาลงมาไวกว่าก๊อปผ่านแลน คือ speed มัน700กว่าเมกอะหรือผมอาจจะยังตั้งแลนไม่เป็นไม่แน่ใจนะครับแต่ไอ้แบบนี้มันสะดวกมากแล้วผมไม่จำเป็นจะต้องไป storage งานลงในคอมเครื่อง1เครื่อง2เครื่อง3เลยคือผม storage งานลงในนี้แล้วก็เอาไปตัดต่อในนี้ไปเลยถ่ายเสร็จปุ๊บก๊อปลงนี่ยื่นไอเนี่ยเอาไปให้น้องๆที่ช่วยตัดต่อ ตัดในนี้ได้เลยตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาฮาร์ดดิสก์ก้อนนี้มาผมมา render ที่เครื่องนี้ได้เลย render บนนี้เลยนะครับคือเนื่องจากขนาดมันเล็กมันเบามันพกพาง่ายเนี่ยมันเบามากเลยมันเหมือนเป็นพลาสติกอะแล้วก็มีความ tough พอสมควรคือโยนแบบนี้ก็ได้เนี่ยคือมันไม่เป็นไรอ่ะผมโยนนะปึ๊บเนี้ย เนี่ย ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าดูดีๆอย่างที่บอกเนี่ยขอบมันจะมีบิ่นๆนิดหน่อยนะครับแล้วไอ้ตรงร่องตรงเนี้ยมันอาจจะมีแบบเปิดๆแต่ด้วยความที่มันเป็น SSD เนี่ย SSD มันไม่ได้เหมือนฮาร์ดดิสก์ที่มันจะมีความบอบบางในเรื่องของการกระแทกอยู่นะครับคือ sensitive มากแต่ในขณะที่ที่เป็น SSD แบบเนี้ยคือข้อมูลไม่ต้องห่วงมันอยู่บนชิปใช้ไฟเลี้ยงน้อยมากแล้วก็ไม่ต้องมีจานหมุนไม่ต้องมีเข็มหัวอ่านผลก็คือโยนแบบเมื่อกี้ไปเนี่ยผมเสียบ USB เข้าไป อ่ะ แล้วก็เสียบต่อเข้าคอม ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมฮาร์ดดิสก์ก็ยังใช้ได้ปกติเสียบปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องรอหมุนไม่ต้องรอวิ่งไม่ต้องมีไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับอ่ะดังนั้นไอ้ตัวนี้มันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ผมชอบมากเวลาที่เราจะพกงานออกไปทำข้างนอกสำหรับใครที่เป็น content creator สายเดินทางมันจะต้องมี SSD external แบบเนี้ยไว้ติดตัวสักหน่อยเพราะว่าเราคงไม่อยากเก็บ footage ทั้งหมดเนี่ยลงคอมพิวเตอร์ให้มันเต็มนะครับ จะใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่ก็เหนื่อยหาที่มันส่งข้อมูลไวๆเนี่ยจะเสียบ Type C ก็ได้นะอันนี้ผมหาหัวแปลงเป็น Type A นะครับ speed นี่พันทับพันนี่เหลือเฟือราคาอีกรอบนะครับตัว500กิกตัว1เทราไบต์ตัว2เทราไบต์แต่ละตัวเนี่ยคุณต้องไปเช็คเอาเองนะว่ามันจะเหลือสีอะไรบ้างนะครับอันนี้ของผมเป็นสีแดงตัว500กิกอยู่ที่ประมาณ 3,090 บาทไอตัวแดงของผมเนี่ยอยู่ที่ 5,490 บาทไอตัวแดงผมเนี่ย1เทราไบต์นะ1 TB 2 TB จะอยู่ที่ 9,890 บาทโดยของ Western เนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ผลิต storage อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ของเขาเต็มเลยนะครับทั้งฮาร์ดดิสก์ทั้ง SSD ทั้ง External ก็มีนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณจ่ายไปกับราคาที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันคือความสะดวกและความไวความเร็วนั่นเอง ความทนทานด้วยนะโอเคงั้นคลิปวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ inbox เข้าไปในเพจผมจะพยายามไล่ตอบนะครับ ไปทุกคนสวัสดีครับ